ปลูกทุเรียนตอนนี้ยังทันไหม ปลูกทุเรียนตอนนี้แล้วอีก 3-5 ปีข้างหน้า ทุเรียนเนี่ยค่ะมันจะล้นตลาดหรือเปล่า ใครบ้างคะที่กำลังคิดถึงปัญหาข้อนี้ที่ควีนโอ๋ถามไป อย่างที่ควีนโอ๋ก็เป็นชาวสวนเองนะ แล้วก็เพื่อนบ้านที่ใต้เขาก็โค่นยางปลูกทุเรียน โค่นสวนปาล์มปลูกทุเรียน หรือแม้กระทั่งเนี่ยเรามองไปทางไหนนะ ก็เป็นสวนหมอนทองไปหมดเลย อย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยค่ะเวียดนามเองเอยมาเลเซียเป็นแบบคู่แข่งเรามีทุเรียนเยอะแยะมากมาย แล้วที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เมืองจีนเขากำลังปลูกทุเรียนเยอะมากโดยเฉพาะหมอนทองอะค่ะ เวลาเขาปลูกเนี่ยนะเขาก็จะปลูกเป็นมณฑลมณฑลใหญ่ๆไปเลยอะแล้วเราจะมีทุเรียนล้นตลาดเราจะขายได้จริงหรือเปล่าควีนโอ๋ก็เคยถามคำถามนี้กับตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ควีนโอ๋อะค่ะพาตัวเองเข้ามาอยู่ในธุรกิจของการส่งออกทุเรียนนะคะก็กลายเป็นว่ามันเหมือนเป็นการเปิดโลกทัศน์ของควีนโอ๋เลยค่ะไม่ได้อยู่แค่สวนอย่างเดียวเท่านั้น แล้วทำให้ควีนโอ๋ได้รู้ว่าจริงๆแล้วอะตลาดเนี่ยค่ะมีตลาดอีกเยอะมากมายที่เขาต้องการทุเรียนดีๆทุเรียนแบบหมอนทองบ้านเราไปขายอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความต้องการของในแต่ละประเทศเนี่ยมีเยอะค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะใครที่อยากจะปลูกทุเรียนเนี่ยค่ะควีนโอ๋ตอบได้เลยค่ะว่ายังทันแต่ว่าสิ่งสำคัญมันมี 3-4 ข้อค่ะว่า 1 คือคุณจะต้องทำทุเรียนที่มีคุณภาพนะคะชาวสวนน่ะควีนโอ๋แนะนำเลยว่าถ้าจะทำทุเรียนให้ได้คุณภาพจริงๆอะค่ะคือพยายามตัดตกแต่งลูกให้สวยๆให้ได้ไซส์เกรด AB นะคะส่วนไซส์ C ตกไซส์เนี่ยเราก็อาจจะขายได้โดยการที่แกะเนื้อไปทำแช่แข็งอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบลูกสวยๆได้ราคาแพงหรือว่าลูกตกไซส์อะค่ะเราก็ขายได้เหมือนกันแล้วที่สำคัญนะคะในประเทศจีนที่เราเอาไปขายตอนนี้ยังมีมณฑลอีกหลายมณฑลโดยเฉพาะมณฑลที่อยู่ชั้นในของจีนนะคะเขาต้องการทุเรียนจากเมืองไทยมากๆเลยค่ะ ข้อ 2 คือสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการแปรรูป อย่างที่ควีนโอ๋บอกไปแล้วนะคะว่าทุเรียนเนี่ยค่ะมันสามารถทำได้หลายอย่างไม่จำเป็นจะต้องขายสดอย่างเดียว แต่ว่าเราอาจจะเอามาแปรรูปโดยที่เอามาทำเป็นอาหาร แล้วแพ็คส่งแบบเหมือนเขาเรียกว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปเลยก็ได้นะคะ เอามาทอด เอามาอบ เอามาทำเป็นขนม เอามากวนหรือแปรรูปเป็นไอติม เป็นน้ำนม คือทุกอย่างอะค่ะมันจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับทุเรียนเราได้ ข้อ 3 คือทุเรียนพื้นบ้านหรือว่าทุเรียนเฉพาะพื้นถิ่นนะคะ อันนี้จะเป็นตลาดที่สามารถเติบโตได้ในอนาคตอะค่ะ เพราะว่าณตอนนี้เองอะประเทศจีนเขาบริโภคหมอนทองใช่ไหมคะ แต่ก็จะมีทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านอย่างเช่นกระดุม นวลทองจันทร์หรือว่ามูซังคิงอะค่ะที่เขาได้รับความนิยมเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสของคนไทยเนี่ยถือว่าได้เปรียบเลยค่ะ แต่ละภาคของประเทศไทยอะค่ะก็จะมีทุเรียนท้องถิ่นของตัวเองอะค่ะอย่างภาคเหนือก็จะมีหลินหลง อีสานก็จะมีเขาเรียกว่าทุเรียนศรีสะเกษหรือว่าทุเรียนภูเขาไฟ อย่างภาคใต้ก็จะมีทุเรียนที่อยู่ที่จังหวัดพังงาเนี่ยแล้วก็มีทุเรียนนนทบุรีเงี้ยทุเรียนก้านยาว เพราะฉะนั้นลองเปิดโอกาสให้ทุเรียนพื้นบ้านดูนะคะ ข้อ 4 คือหาตลาดอื่นที่นอกเหนือจากตลาดจีนค่ะ เพราะอย่างที่ควีนโอบอกไปแล้วนะคะว่าประเทศจีนถึงแม้เราจะส่งออกทุเรียนไปจำนวนมาก เขาก็นิยมรับประทานเป็นจำนวนมากจากหลาย ๆ ประเทศด้วยซ้ำแต่ว่าเราสามารถที่จะส่งออกไปประเทศต่างๆ ได้ อย่างเช่นอเมริกา อย่างเช่น ยุโรป อย่างเช่น สิงคโปร์ ญี่ปุ่น หรือว่าเกาหลีใต้ ประเทศพวกนี้ค่ะ เขาก็จะมีเขาเรียกว่าคนเอเชียไปอาศัยอยู่มาก ดังนั้นแล้วควีนโออยากจะแนะนำนะคะว่าผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็นคนส่งออกเป็นแบรนด์ไทยอะค่ะ ให้ลองหาตลาดอื่นๆ นอกเหนือจากตลาดจีนนะคะ มันจะเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างธุรกิจให้เติบโตได้ แล้วเมื่อนั้นเนี่ยค่ะ ชาวสวนเกษตรกรต่างๆ ก็จะได้ราคาดีได้ราคาสูงไปด้วยกัน แล้วตอนนี้ค่ะควีนโอก็ลงมาทำส่งออกเต็มตัวเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากที่จะเรียนรู้เรื่องของการส่งออก สามารถที่จะสอบถามข้อมูลมาได้ หรือแม้กระทั่งใครที่มีสวนทุเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกหรือว่าภาคใต้ แล้วอยากจะให้ควีนโอกับทีมงานนะคะ ลงไปสำรวจตลาดสำรวจสวน หรือแม้กระทั่งประเมินว่าทุเรียนเนี่ยโอเคไหมขนาดเป็นยังไงส่งออกได้เมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราสามารถมาตกลงมาคุยราคากันได้ อันนี้ควีนโอก็ยินดีมากๆค่ะ ยังไงก็ติดต่อมาในเพจนี้ได้เลยนะคะ เพจ Queenoh Queen of Fruit ค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ